เพิ่มทักษะร้านค้า หนึ่งต้องค้นหาเว็บไซต์ก่อน ในตอนนี้เข้าไปในเว็บไซต์คนละครึ่งพลัสนะครับผม เพื่อจะ เอ่อเข้าไปดูว่าเขามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูนะครับผมแล้วก็ไปกดตรงส่วนที่เพิ่มทักษะร้านค้านะครับผม ขยับเข้าไปดูให้หมดนะครับผมเอ่อแล้วก็ก็ เริ่ม เอ่อดูว่าสามารถเข้าได้ทางไหนมั่งก็มีทางออมสินและกรมพัฒนาการค้านะครับ หรือไม่ก็ฟู้ดเดลิเวอรี่นะครับลองกดเข้าไปดู นะครับผม แล้วก็มีหลายวิชาที่ให้เลือกเรียนนะครับ กดเข้าไปเลยหนึ่งวิชาวิชาอะไรก็ได้นะครับผม ซึ่ง ต้องใช้เวลาเรียนเนี่ย ประมาณสักสามชั่วโมงนะครับ แต่ก่อนนั้นก็ต้องกดลงทะเบียนนะครับ กดลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับกรอกร้านค้าชื่อหรือว่าอะไรก็ ลงให้ครบแล้วกันนะครับผมรหัสผ่านหรือว่าอะไรนะครับผม คราวนี้เรามาดูว่า วิชาต่างๆมีอะไรบ้างนะครับผม ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมก็ลงทะเบียนนะครับกดไปเนี่ยครับมันมี มีสิบห้าวิชาบทเรียนของหนึ่งวิชานะครับผม นะครับใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมงนะครับ ก็เริ่มต้นกันเรียนกันได้นะครับ มีทั้ง ทดลองทำก่อนเรียนนะครับ แล้วก็หลังเรียน นะครับจบ มาเรียบร้อยก็ได้ มีหนังสือรับรองนะครับผมเผื่อว่า มีความรู้เพิ่มขึ้นทักษะนะครับผมร้านค้าก็จะได้รับตังค์ สองพัน นะครับผม ใน วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับผมขอบคุณครับฝากกดติดตามช่องจุดประกายช่องนี้ด้วยนะครับมีทักษะ